สวัสดีครับ สวัสดีครับแก๊งนางฟ้านะครับ ฝากติดตามผมได้ทางช่องทางนี้นะครับ แล้วก็ติดตามแก๊งนางฟ้า Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกิตนะครับฝากกดติดตามช่องทางของกิตด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามแก๊งนางฟ้า Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับน้องปางนะครับฝากติดตามน้องปางด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามแก๊งนางฟ้า Channel นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเวลานะคะ อย่าลืมฝากติดตามน้องเวลาด้วยนะคะ และพวกเราแก๊งนางฟ้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเราน้องโดนัทนะคะ ฝากกดติดตามน้องโดนัทด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามพวกเราแก๊งนางฟ้าด้วยนะ
สวัสดีครับน้องใจนะครับ น้องวุฒิครับ ฝากช่องติดตามช่องแก๊งนางฟ้า Channel ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
dialogue ว่าอะไรนะครับ
ไม่มี dialogue ค่ะแนะนำตัวได้เลย
เพื่อนมีว่าอะไรบ้างครับ
แนะนำตัวเลยครับ
แนะนำตัวอย่างเดียวแล้วก็
แล้วก็ฝากช่องติดตามถอยหลังไปอีกจ้า
ติดตามช่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
ได้ต้องสูงมาก
เลยจ้า
ได้ไหม
สวัสดี
พร้อมยังครับ
ดึก
พร้อมยังครับ สวัสดีครับฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับรำชุดแก๊งนางฟ้ากด subscribe กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้เยอะๆนะครับ อันนี้น้องไว้นะ น้องแต่หน้าเด็ก
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรารำชุด
แก๊งนางฟ้า
นะครับฝากกดติดตาม YouTube นะครับ แก๊งนางฟ้า Channel ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้านบนนี้นะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เฮ้
ฝากกดติดตามแก๊งนางฟ้า Channel ด้วยนะคะ